หน้าตาของระบบ EGR วาล์วของรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว t6 นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เอง อ่ะ มันก็จะประกอบไปด้วย หลอด cooler EGR อ่า เสื้อวาล์ว EGR มอเตอร์ EGR แล้วก็ตัวนี้เป็นข้องอที่ต่อจากเสื้อวาล์ว ไปเข้าท่อรวม ไอ ดี ตัวบนเนาะ เพื่อที่จะนำไอเสียวนเข้า กลับเข้าไปบำบัดอีกรอบนึง สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa racing นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว t6 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้รถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว t6 นี้เขาจะมาทำการ ถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงนะฮะ แล้วก็ จะถอดตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวใหญ่ตัวล่าง ออกมาล้างทำความสะอาดกันด้วย เดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็จะต้องมาทำการถ่าย น้ำว่าน้ำบางส่วนออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนในการถอดระบบ EGR เนี่ย เราจะต้องมีการชักตัวไอ้ท่อน้ำออกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการ ถ่ายน้ำว่าน้ำออกด้วย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขั้นตอนในการที่ เราชักท่อน้ำออกเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำมันหกเลอะเทอะเนาะ อ่ะหลังจากที่เราทำการถ่ายน้ำหม้อน้ำออกแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาถอดตัวท่ออินเตอร์บน ถอดตัวลิ้นปีกผีเสื้อ แล้วก็ถอดตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวบนนั้นออกมาล้างทำความสะอาดเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถอดตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวล่างนั้นด้วย ออกมาล้างความสะอาดด้วย เราถึงจะเป็นขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงต่อไป อ่ะตอนนี้เราก็ถอดตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวบนออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดตัว ท่อรวม ไอ ดี ตัวล่างเนี้ย ออกมาล้างทำความสะอาดด้วย เพราะว่าคันนี้ เลขไมล์แสนโลแล้วนะฮะ ไม่เคยอุด EGR เลย ไม่เคยล้างเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการถอดออกมาล้างด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้เรากำลังจะทำการถอดตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวตัวล่างตัวใหญ่ออกมาล้างทำความสะอาดกันนะครับ ตอนนี้ท่อรวมไอดีตัวใหญ่เราก็หลุดออกมาแล้วนะฮะ อ่ะมาดูซิว่าเขม่าเยอะไหม โอ้เขม่าบานเลยครับเนี่ยเขม่าเต็มเลยฮะ อันนี้เป็นท่อรวมไอดีตัวใหญ่ตัวล่างส่วนตัวเนี้ย เป็นท่อรวมไอดีตัวบน เขม่าเยอะเช่นกันฮะ เขม่าเยอะเช่นกันเดี๋ยวเราจะมาทำการล้างท่อรวมไอดีตัวบน อ่าล้างท่อรวมไอดีตัวล่างแล้วก็ล้างตัวลิ้นปีกผีเสื้อกัน ตอนนี้เราก็จะทำการล้าง ตัวท่อรวมไอดีกันนะฮะลำดับแรกเราก็ต้องขูดเขม่ามันออกมาก่อน เขม่าที่มันติดค้างอยู่ในท่อเนี่ยเยอะมากเลย อ่าเดี๋ยวพอเราขูดเขม่าเสร็จเราก็จะ อ่าล้างด้วยตัวน้ำมันเบนซินกัน อืมเขม่าก็เยอะมากเลยเห็นปะ เพียบเลย เขม่าเพียบเลย ตอนนี้ก็ทำการขูดเขม่าจาก ไอตัวท่อรวมไอดีตัวใหญ่นะตัวล่างออก แล้วเดี๋ยวค่อยฉีดล้างพร้อมกันทีเดียวกับตัว ท่อรวมไอดีตัวบนเลย ขูดเขม่ามันออกก่อน เขม่าเยอะเช่นกันฮะ ไอตัวใหญ่นี่จะล้างค่อนข้างยากหน่อยขูดค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่า มันเป็นมันเป็นซอกเป็นมุมเยอะ มันเป็นซอกเป็นมุมเยอะมันจะค่อนข้างทำความสะอาดยากหน่อย ใช้เวลานานพอสมควรครับตัวนี้ อันนี้เราก็ฉีดล้างตัว ลิ้นปีกผีเสื้อเนาะ ต่อไปเราก็จะทำการล้างตัวท่อรวมไอดีตัวบนด้วยน้ำมันเนาะแล้วก็เอาแปรงขัดคราบเขม่าที่มันอยู่ใน รูของไอตัวท่อรวมไอดีตัวบนนี้ออกให้หมด ต่อไปเราก็จะมาล้างท่อไอดีตัวใหญ่ตัวล่างด้วยน้ำมันกันนะครับ ล้างให้หมดเลยเอาคราบ สิ่งสกปรกคราบเขม่าต่างๆออกให้หมดเลย หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำมันตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปล้างด้วยน้ำผงซักฟอกอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดด้วยตัวน้ำมัน อ่าแล้วเนาะต่อไปเราก็จะมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำผงซักฟอกอีกทีหนึ่งเพื่อจะกำจัดคราบมันและสิ่งสกปรกต่างๆออกให้หมด หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง อ่ะตอนนี้เราก็จะมาล้างท่อรวมไอดีตัวใหญ่ด้วยน้ำผงซักฟอกกันนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาด แล้วฮะตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดตัวท่อรวมไอดี ตัวใหญ่ แล้วก็ท่อรวมไอดีตัวเล็กตัวบนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไม่มีคราบเขม่าแล้วเนาะ เราได้ล้างความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีคราบเขม่าแล้วนะ อ่าไม่มีคราบเขม่าแล้วสะอาดแล้ว เดี๋ยวลำดับต่อไป เราก็จะนำตัว แผ่นปิดเนี้ย มาปิดที่รู ที่ตัวท่อรวมไอดีตัวบนนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนในการถอดระบบ EGR เนี่ยไอ้ข้องอที่มันต่อเข้ามาในรูของท่อรวมไอดีตัวบนเนี่ย มันจะต้องถูกชักออกไปด้วยอ่าเพราะงั้นเดี๋ยวรูมันจะเป็นรูโบโบมันจะทำให้อากาศรั่วได้ เราก็เลยจำเป็นต้องนำแผ่นปิดนี้ มาปิดที่ตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวบนนี้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละฮะ ตอนนี้ ไอตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวใหญ่นู้นท่อรวม ไอ ดี ตัวบนนี้แล้วก็ลิ้นปีกปีเสื้อตัวเนี้ย ก็พร้อม ที่จะนำกลับไปประกอบที่ตัวรถเหมือนเดิมแล้วนะครับ ฮะ แล้วต่อไปเราจะนำแผ่นปิดสามเหลี่ยมเนี้ย ขึ้นไปปิดที่ตัว เขาควายเสียตรงเป็นที่เป็นจุดต่อระหว่างตัวเขาควายเสียกับไอ้หลอด cooler EGR เพราะเราจะต้องทำการถอดหลอด cooler EGR ออกไง เราก็เลยจำเป็นต้องนำแผ่นปิดสามเหลี่ยมเนี้ย ขึ้นไปปิดแทนที่เพื่อป้องกันไม่ให้ไอเสียมันรั่วไหลออกมา เนี่ยจุดที่มันจะต้องปิดมันอยู่ตรงนู้นนะฮะนั่นแหละ อยู่ตรงนั้นเลย อ่าอยู่ตรงนั้น เนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละ ที่เราจะต้องปิดเพื่อป้องกันไม่ให้ไอเสียรั่ว หลังจากที่เราถอดหลอด cooler EGR ออกแล้ว อ่าแล้วอันนี้ก็คือตัว อ่า เสื้อวาล์ว EGR นะครับ กับตัว เนี่ย หลอด cooler EGR ที่เราจะต้องทำการถอดออกมาทั้งยวงนะฮะ ตอนเนี้ยเราได้คลายน็อตล็อกมันหมดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมว่ามันขยับได้แล้วนะ ทั้งตัวเสื้อวาล์วแล้วก็ตัวหลอด cooler EGR เดี๋ยวเราจะทำการยก ทั้งหลอด cooler EGR แล้วก็เสื้อวาล์ว EGR นะขึ้นไปด้านบนนู้นนะครับเป็นการถอดออกไปทั้งยวงเลย นะครับ หลังจากที่เราการทำการหลังจากที่เราทำการถอดน็อตล็อกตัวหลอด cooler EGR แล้วก็เสื้อวาล์ว EGR เสร็จแล้ว แล้วก็ เอาแผ่นปิดไปปิดตรงเขาควายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะมาทำการยกระบบ EGR ขึ้นมาทั้งยวงกันนะครับ ยกกันออกมาทั้งระบบเลย อืม เดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาทั้งยวงเลยนะ ระบบ EGR วาล์วเรา อ้าวขึ้นมาแล้วครับ ระบบ EGR วาล์วเรา ขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบ EGR วาล์วเรานะฮะอ่าขึ้นมาทั้งยวงแบบนี้เลยเนี่ยออกมาทั้งชุดแบบนี้เลย นี่แหละฮะระบบ EGR วาล์วเรา อ่า หน้าตาของระบบ EGR วาล์วของรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว t6 นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เองอ่า มันก็จะประกอบไปด้วย หลอด cooler EGR อ่าเสื้อวาล์ว EGR มอเตอร์ EGR แล้วก็ตัวนี้เป็นข้องอที่ต่อจากเสื้อวาล์ว ไปเข้าท่อรวมไอดีตัวบนเนาะเพื่อที่จะนำไอเสียวนเข้า กลับเข้าไปบำบัดอีกรอบนึง <coughs> ปัญหาที่เราจะต้องมาทำการถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงเนี้ยก็มาจากไอตัวหลอด cooler EGR เนี้ย เขาชอบแตกอ่า พอมันแตกแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ไอเสีย ปนมากับระบบน้ำหล่อเย็นได้คือไอเสียเขาจะมาเข้าทางรูนี้รูเนี้ยไอเสียจะวิ่งผ่านไปผ่านตัวหลอดไปมาขึ้นที่ตัวเสื้อวาล์ว EGR ผ่านมอเตอร์มอเตอร์จะเปิดวาล์วให้ ไอเสียวิ่งขึ้นมาทางท่อข้องอนี้ ปัญหาก็คือในหลอดเนี้ยมันจะมีน้ำไปหล่อหล่อเย็นไว้ด้วยอ่า สองท่อนี้ก็คือท่อน้ำหล่อเย็น คือมันจะเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งแล้วพอมันแตกเนี่ยมันก็ทำให้ไอเสียน่ะมันวิ่งผ่านมาทางท่อน้ำนี้ได้ ไอเสียมันก็เลยจะเข้าไปในระบบน้ำหล่อเย็นทำให้ อ่าหม้อน้ำถังพักน้ำ แล้วก็ท่อทางน้ำในระบบเครื่องยนต์ กลายเป็นสนิมหมดเลยอ่าถึงขั้นนั้นเนาะก็จะต้องเสียค่า service เยอะมากอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ตัดปัญหาด้วยการ มาถอดออกทั้งยวงแบบนี้เลยเนาะ อ่ะหลังจากที่ เราได้ทำการยกระบบ EGR ออกมาทั้งยวงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบตัว ท่อรวมไอดีตัวใหญ่นี้ แล้วก็ ท่อรวมไอดีตัวเล็กนี้แล้วก็ตัวลิงก์ปีกผีเสื้อเนี้ยกลับไปที่เดิมนะครับอ่าเพราะว่าเราได้ทำการถอดระบบ EGR ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ทำการประกอบทุกอย่าง กลับไปที่เดิมตำแหน่งเดิมเนาะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการ ถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการประกอบตัว ตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวใหญ่เนาะก่อน แล้วค่อย มาประกอบตัวท่อรวม ไอ ดี ตัวบนกับลิ้นปีกผีเสื้อตาม ต่อไปเราก็จะทำการประกอบตัว ท่อรวม ไอ ดี ตัวบนกัน ต่อไปเราก็จะทำการประกอบตัว ลิ้นปีกผีเสื้อนะฮะ
เหมือนดูก่อน อืม คนนี้
แล้วต่อไปก็
เบอร์เจ็ดมากเบอร์เจ็ด
ทำการประกอบตัว ท่ออินเตอร์บน นะฮะตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่อรวม ไอ ดี ตัวใหญ่ ท่อรวม ไอ ดี ตัวบนแล้วก็ตัวลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ตัว ท่ออินเตอร์บนเนาะหลังจากที่เราได้ทำการถอดระบบ EGR ออกมาทั้งยวงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือลักษณะของท่อรวม ไอ ดี ตัวบนที่มันจะไม่ได้มีตัวข้องอ ที่ต่อจากตัวเสื้อวาล์ว EGR เข้ามาเสียบแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้ทำการ ถอดระบบ EGR ออกไปทั้งยวงเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วมอเตอร์เราก็เอามาห้อยไว้เสียบปลั๊กไปเหมือนเดิมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะฮะ อ่า เร่งเครื่องหน่อย โอเคตอนนี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานปกติดีนะฮะไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับ อ่าหลังจากที่ทำการถอดระบบ EGR ออกไปทั้งยวงแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า มันจะมีไฟโชว์ไหมหลังจากที่ทำการถอดระบบ EGR ออกไปแล้วอ่า จะเห็นว่าไม่มีไฟโชว์นะฮะเนี่ยไม่มีไฟโชว์เลย เนาะหลังจากที่เรา ได้ทำการถอดระบบ EGR ออกไปทั้งยวงแล้วไม่มีไฟเครื่องยนต์ไม่มีไฟ รูปเฟืองโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงนะคะของรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว t6 นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกันหน้า เรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอเนี่ยก็รบกวนฝากคุณผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อ่าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ